สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นวันก่อนหวยออกสางนุนะครับก็เลยว่าจะเอาเรื่องราวความฝันของสามคนฝันแม่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสิเป็นความฝันของสามคนนะครับผมถือว่าเป็นสามคนฝันแม่น เอามาร่วมไว้ในคลิปนี้นะครับเนาะให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้พิจารณาหรือว่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นเอามาฝากเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับผมสำหรับเรื่องราวความฝันในวันนี้นะครับสามคนนะครับผมกะจะมีนะครับผมยายคำผงนะครับผมแล้วก็ไอ้ก้าวแล้วก็ป้าร้อยนะครับผมสามคนในคลิปนี้นะครับผมสำหรับนะครับก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนหรือว่าเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนำแน่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับนะครับผมเรื่องแรกนะครับผมกะเป็นของคุณยายคำผงนะครับผมสำหรับคุณยายคำผงนะครับเพิ่นได้ฝันว่านะครับผมได้ฝันนะครับว่าไปนะครับไปพ้อหลวงตามหาบัวนะครับไปพ้อหลวงตามหาบัว แต่หลวงหลวงตานั่นเพิ่นนะครับกำลังคล้ายๆว่าเพิ่นกำลังย่างเบิ่งอยู่คล้ายๆเบิ่งเบิ่งวัดเบิ่งว่านี่ล่ะนะครับผมก็เลยคุณยายก็เลยเข้าไปเห็นเห็นแล้วคุณคุณยายเห็นหลวงอ่าหลวงตานี่คุณยายดีใจนะครับก็เลยน้ำตาไหลนะครับน้ำตาไหลก็เลยย่างเข้าไปใกล้ๆหลวงตานะครับก็เลยไปกราบนะครับพอกราบแล้วคุณยายก็ว่าให้ดีใจหรือว่าซาบซึ้งที่ว่าได้เห็นหลวงตามหาบัวนะครับพ่อพ่อแล้วนะครับผมพ่อแล้วหลวงตานั่นเพิ่นก็เลยยื่นใบนะครับใบร้อยให้นะครับใบร้อยให้พอให้แล้วพอให้มาแล้วคุณยายก็เลยว่าป้าเพิ่นให้มามันหลายนะครับคุณยายก็เลยเอาแบ่งจกเงินเจ้าของนั่นยี่สิบบาทเอาคืนให้หลวงตานะครับผมหลวงตามหาบัวหลวงตาก็เลยได้หยิบเอาพอได้หยิบเอานะครับหลวงตาก็เลยย่างผ่านไปคุณยายก็ปลื้มปิติกับเงินใบร้อยนั่นแล้วก็ว่าได้เห็นหลวงหลวงตาก็ให้นะครับปลื้มปิติให้ดีใจนะครับผมคุณยายก็เลยว่านี่แหละนะครับความฝันของคุณยายสำหรับตัวเลขแนวทางสิเป็นแนวไหนนะครับคุณยายก็เลยบอกว่าได้เห็นหลวงตามหาบัวแต่ถ้าว่าที่เอามาฝากนั่นนะครับที่ว่ามักแท้ๆนั่นนะครับผมก็คือนะครับผม ก็คือนะครับอายุของหลวงตาที่ว่าเพิ่นได้ มรณภาพนะครับผมแล้วก็พรรษา นะครับผมก็คือเก้าสิบเจ็ดปีนะครับผมพรรษาก็คือ เจ็ดสิบเจ็ดพรรษานะครับผมเก้าเจ็ดหรือว่า เจ็ดเจ็ด นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับ ผู้ใดนะครับ ได้เขามารับเบิ่งแล้วอาจจะว่าน่าจะเอานะครับวันเดือนปีเกิดนะครับช่างนุก็ได้เอามาฝากแต่สำหรับ ตัวที่ว่าคุณยายนั่นมักนะครับผมคุณยายมักก็คืออายุเนาะนะครับที่ว่าเพิ่นมรณะไปก็คือเก้าเจ็ดแล้วก็พรรษาเจ็ดสิบเจ็ด แต่สำหรับวันเกิดของหลวงตามหาบัวนั่นเพิ่นเกิดวันที่สิบสองนะครับผมสิงหาคมสองสี่ห้าหกนะครับผมหลักการในมรณภาพเมื่อวันที่สามสิบ มกราคมนะครับผมสองห้าห้าสี่หรือว่าสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับผมนี่ก็เอามาฝากเนาะเพื่อว่าผู้ใด ว่าน่าจะมาวันเดือนปีเกิดหรือว่ามือวันมือมรณะของหลวงปู่หรือว่าของหลวงตาบอนะครับผมสร้างลูกะนะครับผม ก็เลยนะครับเอามาฝากนะครับผมสำหรับนะครับผมนี่ก็เป็นความฝันของยายคำผงนะครับผมหลักต่อมานะครับผม หนึ่งคนนะครับผมก็คือ ไอ้เก้านะครับผมสำหรับไอ้เก้ารอบนี้นะครับก็ได้ฝันดีนะครับผมได้ฝันนะครับ เกี่ยวกับนะครับผมความฝันเกี่ยวกับพี่สาวเจ้าของนะครับผมสำหรับนะครับความฝันของไอ้เก้า ไอ้เก้านั่นเพิ่นฝันว่านะครับ เห็นงูใหญ่นะครับโตซ้ำขานี่แหละนะครับโตใหญ่ เลื่อยอยู่แรกๆเนี่ยมันเลื่อยอยู่ หลังบ้าน ของพี่สาวนะครับผมแรกๆกันมันมันเลื่อยอยู่หลังบ้านของพี่สาวบ้านนี้ เพิ่นก็เลยเห็นแล้วก็เลยบอกเด็กน้อยแถวนั้นบอกว่าไปเอาไม้มา เอาแนวมาคล้องเพิ่นสิมามาคล้องงูงูออกย่านมันเข้าเข้าไปในบ้าน ปรากฏว่าพ่อบอก เด็กน้อยแล้วมันก็หามาปรากฏว่ามันเข้าอีหลีนะครับมันเข้าในบ้านอีหลี พอมันเลื่อยเข้าไปแล้วบ้านนี้เพิ่นก็เลยนะครับบอกเด็กน้อยอีก พอเพิ่นเพิ่นเอาไม้มาให้แล้วเพิ่นสิไปคล้องออกเป็นไม้นะครับมีเสือกสิไปคล้องออกคืออันหน่วยกู้ภัยเขาเฮ็ดนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยบอกเด็กน้อยไปเอากระคุมาเป็นกระคุยาวเนาะว่าสิจับแล้วใส่ไว้ในกระคุมันจังสิไต่ออกมาบ่ได้ ปรากฏว่าพอเข้าไปในบ้าน ลูกมันนั่นเต็มในบ้านเลยนะครับผมเต็มในบ้านเพิ่นก็เลยนะครับบ้านนี้ เพิ่นก็เลยย่างไปเอาปุงเต้าตักขยะนั่นมาส่วนนะครับส่วนส่วนส่วนตักใส่ใส่ตักใส่ในกระคุนั่น มันก็มีทั้งตัวเป็นทั้งตัวตายนะครับตัวบ่ใหญ่ตัวซ้ำนิ้วโป้นี่ละเพิ่นว่านะครับตัวบ่ใหญ่บัดนี้แต่หันตักใส่นั่นมันหลายจนเต็มกระคุนะครับจนเต็มกระคุมันก็มีทั้ง ตัวน้อยตัวใหญ่ นะครับมันก็มีทั้งตัวว่าตัวเป็นหรือว่าตัวตายนะครับแต่ตัวมันนี่ตัวซ้ำนิ้วโป้ก็มีซ้ำนิ้วก้อยก็มีตัวน้อยเป็นลูกมันนั่นเต็มบัดนี้ พอเอาใส่เต็มแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยไปจับตัวตัวใหญ่มันนั่นนะครับเอาดึงเสือกมัดมัดข้อมันนะครับมัดโตมัน ลากมันออกมานะครับผมพอลากออกมานะครับนี่แหละเพิ่นก็ว่าไอ้ก้าวว่านี่แหละเรื่องราวความฝัน ตามที่จับได้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเลขนะครับไอ้ก้าวว่า เพิ่นนะครับเนาะว่าสิเอาตัวใดนะครับผมเอามามาตีมาแปลให้นะครับเพิ่นก็บอกว่า ถ้าว่าเลขนั่นนะครับเนาะถ้าว่าเลข ถ้าว่าเลขมัน ก็คือน่าจะอยู่กับบ้านเลขที่ของพี่สาวนำนะครับเพราะว่างูนั่น มันเข้านะครับ บ้านของพี่สาว ก็เลยนะครับเอาบ้านเลขที่ของพี่สาวก็คือแปดสิบเก้านะครับผมแปดเก้านะครับแล้วก็สำหรับตัวแปรเนาะสำหรับตัวแปรนั่นงูมันก็เป็นแปดนะครับผมงูก็เป็นแปดก็เลยว่า มันก็มีทั้งตัวเป็นทั้งตัวตาย น่าจะมาแปดศูนย์นะครับผมแปดศูนย์ที่ว่า ไอ้เก้าตีให้นะครับผมก็คือแปดศูนย์แล้วก็ ทะเบียนบ้านนะครับผมทะเบียนบ้านของพี่สาวก็คือ แปดเก้านะครับเนาะแปดสิบเก้านี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับที่ว่าไอ้เก้า เพิ่นได้ฝันในรอบนี้นะครับเราได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านถือว่าเป็น โค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าก่อนวันหวยออกสำหรับมื้ออื่นก็เป็นวันหวยออกแล้วนะครับผมสำหรับ ต่อมานะครับผมอีกหนึ่งคนนะครับถือว่าเป็นคนฝันแม่นก็คือ ป้าร้อยนะครับเนาะป้าร้อย สำหรับนะครับในรอบนี้นะครับช่างนุก็ได้เข้าไปหาหรือว่าเข้าไปถามนะครับป้าร้อยก็เลยบอกว่า ได้ฝันแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ฝันนะครับว่า มีคนนั้นนะครับ ฝากซื้อลอตเตอรี่นะครับผมสำหรับเรื่องราวความฝันนะครับป้าร้อยบอกว่า มีนะครับ ผู้หญิงผู้หนึ่งนะครับเพิ่นย่างมา เพิ่นย่างมา คล้ายๆว่าป้านี่ไปย่างตลาดนัด ไปย่างตลาดนัดละ มี ผู้หญิงนั่น มาแล้วมาถาม สิมาฝากซื้อให้ป้านี่ไปซื้อลอตเตอรี่ให้ เพิ่นบอกว่าย่างย่างแล้วนั่นย่างในตลาดนั่นมันบ่มี เพิ่นเพิ่นเพิ่นฮู้ว่าป้านี่ฮู้หม้องซื้อลอตเตอรี่ ก็เลยเอาเงินมาฝากนะครับเรื่องราวมันมันประมาณนี้เนาะเพิ่นว่าได้ฮู้ว่านั่นทั้งๆเพิ่นว่าในตลาดนั่น มันบ่มีเพิ่นว่าเพิ่นย่างเบิ่งเบิดแล้วมันบ่มีแต่ย่างเข้ามาหาป้านั่น บอกว่าสิฝากซื้อลอตเตอรี่ นะครับสิฝากซื้อลอตเตอรี่ ก็เลยนะครับ อันนะครับสิเอามาให้นะครับผม สำหรับนะครับเพิ่นก็เลยบอกว่านะครับ ไปซื้อเลขให้แน่ว่าซั่นนะครับไปซื้อก็คือ ตัวเลขที่เพิ่นบอกนั่น สามสามสี่ นะครับสามสามสี่ เพิ่นกระจกเงินให้ร้อยหนึ่ง คุณป้ากะ บอกว่ามันใบละแปดสิบบาท ใบละแปดสิบนั่น เพิ่นก็เลยนะครับ จกเงินตัวเองนี่ละให้ทอนให้ นะครับทอนให้ ยี่สิบบาท นะครับผมยี่สิบบาท บาทนี้ พอแล้วบาทนี้ป้าก็เลยว่ายางก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่นั่นแหล้วนะครับเนาะก็เลยว่าสิย่างไปหาซื้อลอตเตอรี่ บาทนี้ก็เลยนะครับหูเมื่อตื่นเกิดขึ้นนะครับหูโตเกิดเกิดขึ้นนะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับผมในรอบนี้หรือว่าในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับผมหกเก้า ก็คือนะครับผมสามสามสี่แล้วก็จำนวนเงินนะครับผมจำนวนเงินก็คือที่ว่า เพิ่นให้มาใบร้อยนะครับผมใบร้อยก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็เพิ่นก็ทอนให้ นะครับผมเพิ่นก็เอาทอนให้ก็คือยี่สิบบาท นะครับผมก็คือ สองศูนย์นะครับผมแล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับช่างนุก็แปลกใจนะครับหรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ที่ว่า คุณยายคำผงนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นหลวงตามหาบัวนั่น นะครับเพิ่นเอาเงินเดให้ร้อยหนึ่ง แล้วก็เพิ่นก็ทอนให้นะครับ ยี่สิบบาท คือกันคล้ายกันเหมือนกับความฝันของ ป้าลอย หรือว่างวดนี้อาจจะมาหนึ่งศูนย์ศูนย์หรือว่าสองศูนย์ หรือว่าอาจจะติดศูนย์ นะครับผมในรอบนี้ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผมเพราะว่าถือว่าได้ไปบังเอิญนะครับ ช่างนุได้ยินช่างนุก็เอ้า คล้ายกันนะครับผม ฝันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าคนละเหตุการณ์คุณยายคำผงนั่นหลวงตามหาบัวเอาเงินให้ร้อยหนึ่ง คุณยายก็เลยว่ามันหลายโพดก็เลยทอนให้ยี่สิบบาท สำหรับป้าลอยก็ว่าคนมาฝากซื้อเลขก็จกใบร้อยนี่ล่ะแดงจึ้งครึ่งนี่ล่ะให้ว่าซั่น แดงจึ้งครึ่งนี่ล่ะให้คุณยายก็เลยบอกว่ามันมันคุณป้าก็เลยบอกว่ามันใบละแปดสิบบาท พอแปดสิบบาทก็เลยเอาเงินเจ้าของนี่จกให้นะครับเนาะทอนให้ก่อนทั้งทั้งลอตเตอรี่ก็ท่านได้ไปซื้อนะครับแต่หันตัวเองก็ทอนให้ก่อนเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันใบละแปดสิบเพิ่นว่าจังซี่ นะครับผม สำหรับรอบนี้นะครับผมก็ถือว่าเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสามคนฝันแม่น ในวันนี้นะครับผมผู้ใดเขามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันสุผู้สุคนนะครับผมในงวดที่จะถึงนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเอามาปล่อยก่อนวันหวยออกนะครับผมแล้วก็เรื่องราวความฝันก็ถือว่าได้มาคล้ายคลึงกันตัวเลขชนกัน นะครับผมสำหรับมื้อนี้ช่างนุกสีได้ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ